สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุโขเนาะค่ะเนาะเมียฝรั่งบ้านนอกมารายงานตัวเนาะค่ะเนาะอันอีนางลงมาเข้าห้องน้ำค่ะ พี่น้องค่ะก็เลยมาถ่ายห้องน้ำให้พี่น้องเบิ่งห้องน้ำอยู่แคมป์นี่จะมีทั้งหมดอ่าสามจุดเนาะค่ะเนาะเป็นห้องน้ำรวมใหญ่ๆแบบนี้เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นชั้นบนสุดค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มแล้วค่ะไอ้นางลงมาเข้าห้องน้ำแล้วก็ย่างมาอ่าถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะฟ้าสลัวๆอันนี้เป็นพื้นที่ส่วนรวมเนาะค่ะเนาะมีทั้งห้องน้ำที่ทิ้งขยะมีห้องซักผ้าแล้วก็ห้องครัวค่ะ อันนี้นางสิพาพี่น้องย่างเข้าไปเบิ่งในห้องในห้องซักผ้าเนาะค่ะเนาะซักผ้าอยู่นี่จะเป็นคล้ายๆกับตู้หยอดเหรียญนั่นแหละพี่น้องค่ะเราจะต้องไปซื้อบัตรมาซักครั้งละสี่สิบโครนพี่น้องซักอ่าซักเนี่ยถังอันนี้คือถังซักเนาะค่ะเนาะถังซักสี่สิบส่วนฝั่งทางนี้จะเป็นถังอบผ้าพี่น้องอบผ้าแบบว่าบ่ต้องตากเนาะพี่น้องเนาะก็สี่สิบโครนคือกันค่ะพี่น้องค่ะก็คือซักครั้งหนึ่งน่ะจ่ายประมาณแปดสิบโครนเนาะค่ะเนาะอันนี้จะเป็นห้องครัวค่ะห้องครัวรวมเนาะค่ะเนาะอ่าคนที่เขามาพักเป็นลูกคงลูกค้าอยู่ในนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาใช้ห้องครัวได้เลยเนาะค่ะเนาะบ่ว่าจะเป็นซิงค์ล้างจานเตากงเตาแก๊สตู้อบมานั่งกินข้าวอยู่นี่ก็ได้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเป็นห้องเป็นห้องครัวเนาะค่ะเนาะเอาไว้ส่วนรวมค่ะอีนางก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคร่าวๆเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ไอ้นางก็มาพอพอพี่เพียงน้องก็สภาพจะเยอะๆเยินๆจักหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้เมื่อยเมื่อยพี่น้องไงเมื่อยแล้วก็นอนเพิ่งตื่นอากาศดีมากๆเลยค่ะเช้าวันนี้นะคะเนาะแต่ว่าเมื่อคืนนี้อากาศหนาวพี่น้องเมื่อคืนอากาศหนาว ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงแล้วค่ะอีนางก็ตื่นมาตั้งแต่แปดโมงแล้วพี่น้องค่ะแล้วก็นั่งนอนตอบคอมเมนต์อยู่เนาะค่ะเนาะไอ้นางสิให้เบิ่งบรรยากาศเด้อไอ้นางกำลังจะลงไปเข้าห้องน้ำค่ะ ไปล้างหน้าแปรงฟันชำระร่างกายเนาะค่ะเนาะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเถอะอากาศดีมากๆค่ะ โอ้ยแดดออกแต่เช้าแต่เช้าพี่น้องค่ะเดี๋ยวนางสิปั่นจักรยานลงไปข้างล่างอากาศบ่หนาวจ้ะอากาศเย็นสบายมีลมพัดน้อยๆพี่น้องเห็นไหมโอ้ยอากาศดีมากเลยเมื่อคืนหนาวจ้ะเมื่อคืนนะเมื่อคืนช่วงหนาวอยู่นี่นะไปเอาจักรยานก่อนจักรยานจอดอยู่ห้องข้างหลังเนาะค่ะเนาะโอ้ยแดดแม่แดดแห้งขนาดเลย แสงมันบ่ฮ้อนดอกค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าแสงมันแรงอันนี้ในห้องในห้องนี้ก็จะมีแบบว่ามีห้องห้องครัวไทยนางเด้เนี่ยก็จะมีตู้เย็นจ้ะมีตู้เย็นนี่ก็เปิดใช้ได้อยู่อีนางก็เปิดอยู่เอาของแช่ไว้อยู่พี่น้องแล้วก็มีตู้ฟรีซ เดี๋ยวนั่งไปเข้าห้องน้ำก่อนพี่น้องค่ะ
ไปจ้าพี่น้องอีนางสิพาพี่น้องปั่นจักรยานลงไปข้างล่างเนาะค่ะเนาะ <laughs> มันก็จะสั่นๆแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องค่ะเพราะว่าอีนางปั่นจักรยานมือเดียวอีกมือหนึ่งก็ถือกล้องเนาะพี่น้องเนาะแล้วมันก็ต้องแบบว่า มันลงหม้อแม่แม่พี่น้องแล้วถนนมันขรุขระขะเนาะพี่น้องเนาะ อีนางสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ถามว่าแคมปิ้งนี่มันก็ใหญ่อยู่พี่น้องมีเขาเปิดมาหลายสิบปีแล้วพี่น้องค่ะตั้งแต่พ่อใหญ่หนุ่มๆพู้นน่ะพี่น้องเอ้ย อืม หมู่พ่อใหญ่ก็มาพักอ่ามาซื้อมาซื้อแคมป์อยู่นี่กันหลายหลายหลายครอบครัวอยู่เนาะค่ะเนาะหมู่พ่อใหญ่เพราะว่าเขามักบรรยากาศอยู่นี่พี่น้อง ยามวันยงวันหยุดพักผ่อนนี่เนาะค่ะเนาะอ่า ชาวชาวนอร์เวย์เขาก็จะพาลูกพาหลานพาครอบครัวเขามาเที่ยวแบบนี้เนาะค่ะเนาะ บางคนก็นู่นน่ะไปซื้อพักอ่าบ้านพักตากอากาศอยู่เทิงคงเทิงเขาบางหลังก็บ่บ่มีน้ำบ่มีไฟพี่น้องจะต้องแบบว่าใช้ก่อไฟเอาหรือบ่ก็แล้วก็อ่าหิ้วน้ำหิ้วน้ำขึ้นไปหลายกิโลเลยเพราะว่าบ่สามารถที่จะขับรถเข้าไปได้ก็มีพี่น้องฝรั่งมันมักเที่ยวแบบมักผจญภัยมักพักผ่อนแบบนี้เนาะค่ะเนาะวันยงวันหยุดวันสองวันหรือว่า หยุดเป็นเดือนเป็นอาทิตย์จั่งซี้นะเขาก็จะพากันไปพี่น้องคะส่วนอั่นพี่พี่น้องเห็นหลังแดงๆนั่นมันเป็นคล้ายๆแบบห้องเช่าพี่น้องเป็นบ้านพักบ้านบ้านพักเช่าเนาะค่ะเนาะในห้องนั้นก็จะมีประมาณสี่ห้องนอนแล้วก็ห้องแล้วก็ห้องครัวแบบเคาน์เตอร์ครัวน้อยๆพี่น้องคะแล้วก็ตู้เย็นอันหนึ่งจั่งซี้นะพี่น้องเขาเอิ้น hytta เนาะพี่น้องเนาะเนี่ยค่ะเขาเอิ้น hytta อีนางก็มาฮอดอ่าห้องน้ำแล้วค่ะพี่น้องคะนี่เป็นห้องน้ำส่วนรวมโซนข้างบนเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็หลังก็ใหญ่อยู่พี่น้องที่อีนางถ่ายให้พี่น้องตอนให้เบิ่งตอนที่อ่าเปิดเปิดคลิปมานั่นล่ะค่ะที่เดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จะมีอีกอีกอ่าห้องน้ำอีกจุดหนึ่งตรงสระว่ายน้ำพี่น้องคะอีนางยังบ่ทันได้ ลงไปอยู่ค่ะ
เมื่อยบ่เมื่อยบ่
<laughs> ตื่นเช้ามามื้อนี้ก็
ใส่แว่นโก้แท้เนาะนี่เนาะ
ยังบ่ทันว่างพี่น้องเอ้ย
ค่ะมาห้องน้ำแล้วจ้าห้องน้ำก็จะมีห้องอาบน้ำมีห้องน้ำเนาะคะเนาะห้องเล็กห้องใหญ่ ก็ แล้วแต่ <laughs> นี่นางก็จะมาล้างหน้าแปรงฟันเนาะพี่น้องเนาะ
มาล้างหน้าแปรงฟันกันจ้ะพี่น้องค่ะอีนางก็ยังบ่ทะยังบ่อาบน้ำเนาะค่ะเนาะเพราะว่าจะต้องไปทำความสะอาด อ่าเทิงแคมป์ของอีนางอีกคือเก่าพี่น้องค่ะไหนจะตัดหญ้าไหนจะอ่าล้างบ้านไหนจะขูดสีขูดอิหยังเดี๋ยวค่อยอาบน้ำตอนแลงทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะอันห้องน้ำนี่คนใช้หลายพี่น้องค่ะน้ำระบบตรงปุ่มที่ว่ามันเฮ็ดน้ำร้อนน้ำเย็นนี่พังพี่น้องพังหลายห้องเลยอีนางจะต้องเปลี่ยนห้องพี่น้องค่ะเพราะว่าอีนางบ่สามารถที่จะใช้น้ำร้อน ใช้น้ำร้อนอ่าล้างหน้าได้เนาะพี่น้องเนาะเสร็จแล้วอีนางก็มาทาคงทาครีมแค่นั้นค่ะแล้วก็ทาลิปจักหน่อยหนึ่งแค่นี้ก็พอแล้วพี่น้องค่ะแค่นี้ก็งามแล้วจ้า <laughs> อยู่นี่เขาก็จะมีพนักงานทำความสะอาดซุมื้ออยู่พี่น้องค่ะห้องนงห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านดีอยู่แต่ว่าช่วงนี้ก็คนหลายเป็นธรรมดาแหละพี่น้องค่ะเขาทำความสะอาดก็เฉพาะช่วงช่วงเช้าเลิก เลิกงานไปก็มีเด็กนงเด็กน้อยมาเล่นนงเล่นน้ำคือเก่าพี่น้อง <laughs> ประเทศนอร์เวย์นี่จะสังเกตเห็นได้เลยว่าจะมีทางน้ำไหลน้ำตกแบบนี้เยอะมากพี่น้องคะ เพราะว่าเขามันหลายเนาะพี่น้องเนาะเขามันหลายแล้วน้ำมันตกลงมาจากเทิงเขานะคะ มันก็ไหลผ่านช่องนั้นช่องนี้เนาะอันตรงนี้ก็ไหลผ่านตัดในอ่าพื้นที่ในแคมป์คือกันพี่น้อง เห็นแล้วก็สำบายตาสำบายใจพี่น้องเอ้ย
ปั่นจักรยานกลับกันพี่น้อง เข้าห้องน้ำเสร็จแล้ว ไปเว้ากับหมู่กับพี่คนไทยอยู่ตะกี้นี่ ตะกี้นี่พ่อพี่พี่คนไทยก็เลยเว้านำกันจักหน่อยหนึ่งพี่คนไทยเขาเราบอกว่าจะขึ้นไปเก็บเห็ดสิขี่มอไซค์ไปว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวไอ้นางว่างๆเดี๋ยวไอ้นางสิย่างเลาะๆขึ้นไปหาเห็ดอยู่เทิงนี่แหละค่ะอยู่เทิงเขาเทิงอ่า แคมปิ้งนี่ล่ะ <coughs> เอาเว้ย อีนางสิ นึ่งข้าวพี่น้องนึ่งข้าวแล้วเดี๋ยวจะต้มอ่าจะว่าจะต้มเส้นขนมจีนก่อนอีนางสิออกมาใส่ครัวไทยไอ้ครัวไทยข้างนอกของอีนางเนาะค่ะเนาะเพราะว่า นี่ ใส่ ใส่ไฟฟ้าพี่น้อง ใส่เป็นใส่เป็นไฟฟ้าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอ่าแก๊สนั่นเอาไว้ใส่ยามหน้าหนาวค่ะ เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นจ่ายค่าไฟนี่ตลอดอยู่แล้ว แล้วก็เฮาบ่ค่อยได้มากันพี่น้องค่ะ ก็เลยเอ่อมาใส่ไฟแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะอันเครื่องอันเครื่องอันนี้ก็จะเป็นเตาอบ เตาอบแล้วก็มี
Ja, vi kan koke, så er ikke det, men
ฮะ
jeg bare trodde vi hadde en inne.
Ja, men jeg fant ikke. ดื่มกาแฟกันก่อนพี่น้องค่ะอีนางไปตั้ง ตั้งหม้อจะต้มเส้นขนมจีนเอาไว้แล้ว มันต้องใส่เวลาจ้ะเพราะว่าอ่ามันคอยพี่น้องค่ะ ไฟ กินกาแฟกันก่อนเนาะค่ะเนาะพ่อใหญ่เพิ่นก็กินอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพิ่นจะออกไปเฮ็ดงานแล้วจ้ะออกไปเฮ็ดงานอ่ะขูดสีนี่แหละค่ะ Wi-Fi ไฟว่าอ่า Wi-Fi เทิงนี่บ่มีเด้อพี่น้อง มีอยู่แต่ว่ามันช้าช้าบ่สามารถที่จะไลฟ์สดได้ถ้าเกิดว่าจะไลฟ์สดอีนางจะต้องลงไปข้างล่าง คือบอกก็ใส่เน็ตของเจ้าของแต่ว่าเน็ตมันสิเบิดเร็วนะเน็ตของเจ้าของเอาไปใส่ในยามจำเป็นนะนะพี่น้องค่ะ กาแฟคือเก่าอากาศดีดีค่ะข้างนอก อากาศดีมาก ไปนั่งกินกาแฟก่อนเลยเดี๋ยวจะ ไปซอยพ่อใหญ่ข้างนอกเนาะค่ะเนาะ Hva du ser på etter?
Jeg ser etter denne kokeplaten.
Jeg, jeg, jeg kan se skikkelig lik den igjen. Kanskje inn. Jeg er ikke sikkert.
Har nok andre sko.
อืม
Tenkte jeg skulle gå ut og så.
ฮะ
Skulle hatt litt kaffe. Har du kaffe?
Nei.
Faen meg så mye dritt at det er ikke å gå nå.
มาล้างบ้านกันจ้าพี่น้องฝุ่นมันเกาะหลายหลายพี่น้องค่ะอีนางบอกพ่อใหญ่ว่าเธอเธอทาสีใหม่นี่เธอบ่ต้องทาสีขาวเด้อเพราะว่าเธอเพิ่มงานให้ฉันหลายพี่น้องค่ะอีนางมาหยุดพักผ่อนแต่ว่าอีนางบ่ได้พักผ่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยบ่ได้แบบว่าเป็นปีพี่น้องค่ะปีหนึ่งเฮ็ดทีหนึ่งก็จะได้เฮ็ดช่วงหน้าร้อนนี่แหละค่ะล้างขัดเพราะมันเป็นแบบว่า มันเป็นฝุ่นแล้วช่วงที่หิมะตกฝนตกนะคะ มันเป็นตะไคร่น้ำพี่น้องค่ะพอหิมะมันละลายมันเป็นน้ำเนาะมันเป็นตะไคร่น้ำค่ะ โอ้ย เข้ามาเห็นสภาพบ้านแล้วเหลือโตนเหลือโตนพี่น้องอีนางบ่ได้มาหลายเดือนพี่น้องค่ะเฮ็ดแต่งานเนาะค่ะเนาะมาแล้วก็เออทำความสะอาดแหน่จักหน่อยพี่น้องพอให้มันแบบว่ามันสำบายหูสำบายตาเนาะค่ะเนาะ ขัดไปพี่น้องค่ะน้ำก็ไหลปานเยี่ยวมดพี่น้อง <laughs> น้ำก็เย็นเด้พี่น้องค่ะแต่ว่าอีนางก็บ่ได้ใส่ถุงมือบ่ได้ใส่ถุงเท้านะคะเนาะเพราะว่ามันบ่ได้เย็นส่ำใดอะนะแดดมันก็ออกอยู่อากาศมันก็ทรงสดชื่นอยู่พี่น้อง แต่เบิ่งท่าทางแล้วอีกจักหน่อยหนึ่งฝนก็สิตกจ้ะพ่อใหญ่เพิ่นก็ขูดสีออกค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่จะเตรียมอ่าทาสีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศค่ะมื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ยอากาศดีดีพี่น้องอือลมมีลมอยู่แต่ว่าตก ตกตกค่ำมานี่หนาวเลยพี่น้องคะปีที่แล้วนี่ตกค่ำมาก็ยังว่าอากาศยังร้อนอยู่เด้พี่น้องอีนางยังได้เปิดพัดลมนอนอยู่เด้ปีที่แล้วนะแต่ว่าปีนี้หนาวจ้ะอืม หรือว่ามันอ่ามันเป็นช่วงๆก็บ่รู้คือกันค่ะก็มาล้างพื้นจักหน่อยหนึ่งตรงซิงค์ล้างจานอีนางข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นตะไคร่จ้ะ มันเป็นตะไคร่อีนางก็จะขัดออกสักหน่อยหนึ่งพี่น้องค่ะแล้วก็จะถิ้มเอาไว้ให้มันแห้งพอมันแห้งแล้วพ่อใหญ่เพิ่นก็จะมาขูดสีออกพี่น้อง เฮ็ดเท่านี้เฮ็ดแป๊บเดียวก็เมื่อยพี่น้องค่ะเมื่อยก็เข้าไปพักผ่อนสองคนผัวเมียกับพ่อใหญ่พี่น้องเอ้ย <laughs> ฝรั่งไปอ่าแถวนี้ก็แบบย่างผ่านไปผ่านมาก็แนมพี่น้องค่ะเห็นสาวไทยขยันโอ้สาวไทยขยันเด้พี่น้องเอ้ยอือ จะบอกว่ามาอยู่บ้านอ่ามาอยู่อ่า ประเทศนอร์เวย์นี่เฮาสิมาเป็นผู้หญิงอ่อนแอบ่ได้เด้พี่น้องประเทศนี้บ่มีเด้ผู้หญิงอ่อนแอประประเทศนี้บ่มีเพศที่อ่อนแอนะคะ ผู้หญิงทั้งผู้ชาย อ่าเท่าเทียมกันพี่น้องผู้ชายเฮ็ดอันใดได้ผู้หญิงก็ต้องเฮ็ดอันนั้นได้พี่น้องค่ะอยู่นี่นี่เขาบ่มีบ่มีมาการเอ่อ ผู้ชายอ่าแข็งแรงกว่าต้องเฮ็ดหลายกว่าบ่แม่นเด้พี่น้องค่ะอยู่นี่นี่เขาเท่าเทียมกันต้องเฮ็ดคือกันเบิดพี่น้องเออเฮาจะมาเป็นคนอ่อนแอบ่ได้เด้พี่น้องค่ะผู้ใดที่อยากเป็นซินเดอเรลล่าก็อย่ามาหาผัวอ่าประเทศนอร์เวย์เด้อพี่น้องอีนางเตือนแล้วเด้อ <laughs> เบิ่งอีนางเป็นตัวอย่างเด้อพี่น้องค่ะขี้คร้านทำได้เหนื่อยส่ำใดก็ต้องเฮ็ดพี่น้องเอ้ยอืมช่วยกันเนาะพี่น้องเนาะ พอม่วนๆเพราะว่าอ่าเฮาอยู่นำกันเฮาก็ต้องช่วยกันค่ะ บางครั้งบางอารมณ์ก็อยากเป็นซินเดอเรลล่าอยู่พี่น้อง <laughs>